สนุกค่ะเตะเตะเป้าไปแบบเตะแรงๆเนี้ย <laughs> แล้วมันแบบรู้สึกสนุกเนี้ยค่ะเตะกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วเขาก็พาไปดูมวยค่ะตามเวทีแล้วหนูก็เลยเห็นเขาต่อยเขาก็เลยลองให้หนูชกไฟหนึ่งพอหนูลองชกหนูก็เลยชอบเลย มนัสวี ศรีทองคำค่ะชื่อเล่นชื่อว่ามะนาวอายุสิบหกค่ะ ชื่อมวยชื่อว่าวีวี ศิษย์ชาญสิงห์ค่ะ
เริ่มต่อยมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบสี่ค่ะหนูต่อยไฟแรกแล้วหนูแพ้ค่ะไฟต่อไปหนูก็เลยอยากชนะก็เลยเริ่มต่อยมวยเลยค่ะอาชีพ
แรงอีกดิ
ตอนนั้นหนูซ้อมแค่เดือนสองเดือนแล้วหนูก็ไปต่อยเลย
แล้ว
<laughs> ยังไม่เป็นมวยเลยความจริงอะถึงถ้าเราจะได้ต่อยอะเราต้องซ้อมให้มันแบบว่าเปะพอเป็นก่อนถึงจะได้ไปต่อยแต่นี้ไม่เป็นแล้วก็ไปต่อย
แล้วเป็นไง
แพ้ค่ะ แต่แต่คนที่หนูต่อยอะค่ะเขาเก่งกว่าหนูแล้วพอขึ้นขึ้นไปต่อยเขาก็เลยชนะขาดเลยหนูแพ้เลยอะ
หลังจากต่อยครั้งแรกรู้สึกแบบไหน
ไม่ค่ะไฟไฟนั้นหนูหนูคิดว่าตัวเองยังยังซ้อมแบบไม่ดีพอเลยไม่มีแรงแล้วก็สู้เขาไม่ได้ค่ะหนูก็เลยอยากอยากซ้อมไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอีกเพราะว่า
อยากชนะ
ใช่ค่ะอยากชนะเห็นคนอื่นชนะแล้วมันเท่ <laughs> ตอนเช้าก็ออกไปวิ่งแล้วก็กลับมาเด้งกระสอบหรือว่าเตะกระสอบนิดหน่อยค่ะแล้วก็เล่นเวทแต่ตอนเย็นก็ออกไปวิ่งแล้วก็กลับมาซ้อมตามปกติเลยค่ะซ้อมหนักเลย
คือเราลงนวมซ้อมจริงกับผู้ชายเลยเขาแบบออมมืออะไรให้ไหม
ถ้าแบบว่าเล่นกันก็คือเล่นนะคะแต่แต่หัวหน้าค่ายหนูเขาแบบว่าบะให้เล่นบ้างแล้วก็เอาจริงบ้างเพื่อให้เราทนได้อย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็โดนเตะก็คือไม่ไม่เจ็บแล้ว
ชินแล้ว
จริงเหรอ ถ้าอันนี้คือเหนื่อยด้วยเจ็บด้วยแล้วทำไมถึงยังเลือกทำอยู่ได้
ไม่รู้ค่ะมันชอบตอนเด็กๆหนูไม่ชอบดูมวยเลยเปิดโทรทัศน์มาแล้วเจอมวยหนูปิดเลยแต่พอเราโตขึ้นแล้วเราเห็นเพื่อนไปดูเขาชกมวยจริงไปเห็นแล้วมันแบบ รู้สึกชอบเลยอยากตัวเองอยากทำบ้างเงี้ยค่ะรักเลยค่ะ
สมมติวันหนึ่งมีแฟนเลยแฟนบอกเธอไม่ต้องต่อยมวยแล้วทำไงดี
ห้ามหนูไม่ได้หรอกขนาดพ่อแม่ยังห้ามหนูไม่ได้เลยตอนแรกแม่หนูห้ามค่ะแต่พ่อสนับสนุนอยู่ค่ะตอนนี้แม่เขาก็ยอมรับแล้วค่ะเพราะเขาเห็นว่าทำได้ค่ะ ตอนนี้มันก็ได้รับโอกาสหลายๆทางจากผู้ใหญ่ก็มีความสุขที่แบบได้ต่อยรายการใหญ่
ถ้าไม่มีรายการใหญ่ถ้าไม่มีแบบ เรื่องของเงินค่าตัวความดังอะไรมาเกี่ยวข้องเรายังจะต่อยอยู่ไหม
ก็ต่อยค่ะ มัน ไม่รู้หนูทำไปแบบจนชินแล้วค่ะแบบมันต้องซ้อมแล้วก็ต่อยซ้อมแล้วก็ต่อยอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดอยู่แค่เนี้ย
ไอ้ที่เราต้องสละทั้งหมดไอ้ความสุขทั่วไปทั้งหมดมันคุ้มค่าไหมกับไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
คุ้มค่ะ ถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปใช่ไหมคะ ก็อยากดูหนังไปกินนู่นกินนี่ไปเที่ยวอะไร แต่ว่าหนูก็อยู่อยู่แต่ค่ายค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะ หนูหนูไม่รู้สึกอยากอยากออกไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าหนูอยากออกไปเมื่อไหร่ก็รอตัวเองต่อยเสร็จถึงจะออกไปค่ะ
อยากซ้อมมวยอยากอยู่บนสนามมวยมากกว่าไปเดินห้าง
ค่ะ เป้าหมายคือแชมป์ประเทศไทยค่ะ หนูคิดว่ามันน่าจะมีสักวันคิดถึงตรงนั้นแล้วก็จะไปให้ถึง ไม่เคยคิดว่าจะไม่ได้ หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบนั้นหนูก็คงต้องต้องหยุดค่ะ ต้องเลิก
ก็แสดงว่าเราเชื่อในในกฎปกติในกฎธรรมดาเลยก็ซ้อมให้หนักตั้งใจให้มากมันก็ ถึงแชมป์ประเทศไทยได้
ค่ะ
เราเชื่ออย่างนี้ใช่ไหม เหนื่อย เจ็บแต่ก็มีความสุขดี
ใช่
ยังจะอยากต่อยไปเรื่อยๆ
ค่ะ จนจนกว่าจะจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวค่ะ
คนแก่ร่างกายไม่ไหวเราก็ยังเป็นผู้หญิงที่อยู่ที่สนามมวยไปดูมวยอยู่
ค่ะ
ก็ชอบมันไปแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อายุยังน้อยมาก